คริสตจักรต่อมาครับที่ยอห์น กล่าวถึงเขียนถึงก็คือคริสตจักรเปอร์กามัมคริสตจักรเปอร์กามัมครับเป็นคริสตจักรที่มีความพิเศษเพราะคริสตจักรนี้อยู่ท่ามกลางเมืองที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างมากในเวลานั้นและมีความทันสมัยครับมีวิทยาการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นที่เมืองนั้นมากมาย อันนี้ครับเมืองนี้ฮะถือว่าเป็น ศูนย์กลางของการบริหารงานของอาณาจักรโรมในภูมิภาคเอเชียไมเนอร์เลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นที่นี่ มีห้องสมุดขนาดใหญ่ครับเป็นที่รู้จักกันดีเลยห้องสมุดนี้นะครับมีหนังสือม้วนที่เป็นหนังนะอยู่ในห้องสมุดนั้น สองแสน เล่มพี่น้องจินตนาการดูครับ เมืองที่ให้ความสำคัญกับความรู้ปรัชญาเทคโนโลยีต่างๆเมืองนี้จะมีความเจริญรุดหน้ากว่าเมืองอื่นมากขนาดไหน นะครับแล้วคริสเตียนอยู่ที่เมืองนั้นครับ เขาจะปรับตัวอย่างไร นะที่นั่นครับมีการนมัสการเทพของกรีกด้วยนะฮะเทพพระเจ้าองค์หนึ่งครับของกรีกชื่อว่า เทพ เอสเคลปิอัสครับ เทพเอสเคลปิอัสเนี่ยครับเป็นเทพที่มีความสามารถในการรักษาโรคฮะ เวลาใครเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาฮะโอ้โหไปหาเทพคนนี้แล้ว เดี๋ยวเทพจะรักษาให้ และไม่เพียงแต่เทพเอสเคลปิอัสเท่านั้นแต่มีอีกหลายๆเทพของกรีกนะ ท่านที่รักครับและสำคัญที่สุดครับ เมืองนี้เป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางของลัทธิการกราบไหว้จักรพรรดิเป็นพระเจ้าครับ มีวิหารของจักรพรรดิด้วยนะครับพี่น้องครับ วิหารของจักรพรรดินี่นะฮะ ถูกมอบนะให้ออกัสตัสนะครับดูแลตั้งแต่ยี่สิบเก้าปีก่อนที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดนะฮะ ดังนั้นมีอิทธิพลอย่างมากรวมทั้งมีศาสนาอื่นๆครับที่เกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้ ท่านที่รักครับลองจินตนาการดูสิครับว่าคริสเตียนที่อยู่เมืองนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร กดดันไหมฮะ ยากนะครับที่จะยอมรับและนับถือองค์พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว เขาต้องทำไมครับ ไหนเขาจะถูกบีบบังคับทางกฎหมายต้องให้กราบไหว้จักรพรรดิโรมนะพอเจ็บป่วยขึ้นมาคนนู้นก็ไปหาเทพนะคนนี้ก็ไปหาเทพโอ้เขารักษาหายตัวเองจะยืนหยัดยังไงฮะ ความกดดันจึงเกิดขึ้นครับ การยืนหยัดในความเชื่อของคริสเตียนในเมืองนี้จึงมีความเข้มข้นอย่างมาก น้องครับ เรามาดูด้วยกันครับ เราจำจำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาเราอ่านพระธรรมวิวรณ์บทที่สองที่สามเนี่ย ในคริสตจักรเราต้องอันดับแรกเราต้องดูก่อน พระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมตอนนี้บอกว่าจงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรเปอร์กามัมทูตสวรรค์นี่คือใครครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งคือบรรดาผู้รับใช้พระเจ้านะครับที่ดูแลเป็นผู้นำของคริสตจักรที่นั่นไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองฮะผู้นำคริสตจักรหรือเป็นศิษยาภิบาล ที่ดูแลคริสตจักรที่เมืองเมืองนั้น เราเห็นพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ในตอนนี้ก็คือว่า ยอห์นบอกว่าพระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคมที่คมกริบ ดาบสองคมหมายถึงอะไรครับ ดาบสองคมหมายถึงการพิพากษาครับ การพิพากษาที่เฉียบขาด การพิพากษาที่เด็ดขาด น้องครับพิพากษาคืออะไรครับ พระเจ้ากำลังเตือนคนที่เมืองนี้พี่น้องครับถ้าเราดูบรรยากาศแวดล้อม กฎหมายต่างๆของคนในเมืองนี้ความเชื่อจำเป็นต้องเข้มข้นอย่างมากครับถ้าความเชื่อไม่เข้มข้นเขาจะต้องนะฮะไปกราบไหว้รูปเคารพที่เป็นจักรพรรดิด้วยนะครับไปหาเวลาเจ็บป่วยก็ไปหาเทพกรีกด้วยมันยากครับที่เขาจะยอมรับองค์พระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงเตือนครับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษา และเป็นผู้ที่เตือนเขาว่าพระองค์สามารถพิพากษาเขาดังนั้นเขาควรตระหนักรู้ว่าเขาจะต้องทำความประพฤติที่เหมาะสมต่อองค์พระเจ้าครับคือยอมรับพระองค์แต่เพียงพระองค์เดียว ครับ ต่อมาครับเรามาดูคำชมเชยที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชมเชยคริสตจักรที่เปอร์กามัม ชมเชยเรื่องอะไรครับพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงรู้จักที่อยู่ของพวกเขาเพราะเขาอยู่ท่ามกลางที่นั่งของซาตาน เอาละครับ ซาตานในที่นี้คือใครนะครับ ถ้าซาตานและเรามองบริบทและความหมายซาตานคือผู้ที่เป็นปรปักษ์ต่อพระเจ้า ที่นั่งของซาตานเวลานั้นเราเห็นมีทั้งรูปเคารพที่ทำไมฮะ ที่เป็นเทพเจ้ากรีกและเป็นรูปเคารพที่มี เอ่อเป็นเป็นจักรพรรดิใช่ไหมครับที่มีกฎหมายควบคุมด้วย ดังนั้น รูปเคารพไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าหรือรูปเคารพที่เป็นจักรพรรดิเบื้องหลังคือใครฮะ เบื้องหลังคือ ซาตานครับ มารร้ายวิญญาณชั่วที่อยู่เบื้องหลังรูปเคารพเหล่านั้น พระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงรู้ว่าพวกเขาอยู่ท่ามกลางนะ บัลลังก์ของซาตาน ท่านที่รักครับถ้าที่นั่น บอกว่าให้คริสเตียนจงยอมรับจักรพรรดิซีซ่าเป็นพระเจ้า พี่น้องคิดว่าคริสเตียนจะปฏิเสธไหมครับหรือยอมรับครับ ผมเชื่อว่าถ้าคริสเตียนเป็นคนที่เชื่อและไว้วางใจพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย เขาจะปฏิเสธครับ เขาจะไม่ยอมฮะ และเราก็เห็นว่า คำชมเชยของพระเยซูคริสต์ที่มาถึงพวกเขาคือพวกเขายังยึดมั่นในนามของพระเยซูคริสต์ไม่ปฏิเสธความเชื่อในพระองค์ถึงแม้จะถูกบังคับถูกบีบเนื่องด้วยกฎหมาย แต่พวกเขาปฏิเสธครับ จนกระทั่งเกิดมีการข่มเหงเกิดขึ้น ข่มเหงยังไงครับ ถ้าไม่รับ จะต้องตาย นะ กฎหมายอาจจะไม่รุนแรงแต่ผู้คนที่เกลียดชังคริสเตียนมีอยู่แล้วครับ รุมประชาทัณฑ์ก้อนหินขว้าง เราเห็นคนหนึ่งครับที่อยู่ในหมู่ของพวกเขาคืออันทิพาสครับ อันทิพาสเองเป็นพยานผู้ที่ซื่อสัตย์ ผู้ที่ยอมครับยึดความเชื่อไว้อย่างมั่นคง ไม่ยอมที่จะยอมรับพระอื่นเป็นพระเจ้า แต่ยอมรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระเจ้านะครับ พี่น้องครับ และสิ่งนี้ครับ ทำให้เขาต้องพลีชีพด้วยความเชื่อ ถึงกระนั้นก็ดีครับ การตายของอันทิพาส พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชื่นชมว่าเขาไม่ปฏิเสธความเชื่อในพระองค์นะครับ ยังยึดมั่นในนามพระองค์อยู่เสมอ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชื่นชม และคำตำหนิสำหรับคริสตจักรที่นี่นะครับ คำตำหนิติเตือนที่มายังคริสตจักรเปอร์กามัม เนื่องจากว่าไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมครับที่จะยืนหยัดนะครับรักษาความเชื่อ แต่มีบางคนครับ ที่หลงตามคำสอนของบาลาอัม เวลาพูดถึงบาลาอัมนะครับ คนยิวจะนึกถึงครูที่สอนผิดนำพวกเขาออกจากทางพระเจ้านะครับ ยอห์นได้ยกเรื่องของบาลาอัมนะและบาลัก บาลาอัมและบาลักนะครับ เรื่องราวเขาอยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ครับ เป็นเรื่องราวที่บาลักครับเป็นกษัตริย์ของโมอับนะกำลังถูกคุกคามจากคนยิวฮะ ดังนั้นจึงไปเชิญบาลาอัมมาในฐานะที่บาลาอัมเป็นผู้โหชนะ ให้บาลาอัมนั้น อธิษฐานสาปแช่งอิสราเอลฮะ แต่ว่าบาลาอัมนั้นถูกพระเจ้าห้ามไว้ครับ บาลาอัมจึงไปอวยพรอิสราเอลแทนครับ แทนที่จะสาปแช่งพวกเขาใช่ไหมครับ ดังนั้นทำให้บาลักเองรู้สึกสะอิดสะเอียนอย่างมากนะครับ แต่ปรากฏว่าต่อมาภายหลังครับ บาลาอัมเนี่ยนะครับ ก็ไปล่อลวงฮะ อิสราเอลครับ ให้เขาปล่อยตัวปล่อยใจไปยุ่งวุ่นวายกับการกราบไหว้รูปเคารพพระของพระบาอัลนะครับ แล้วการไป สักการะนมัสการพระบาอัลก็คือต้องไปมีความสัมพันธ์กับทาสีทาสานะครับที่อยู่ในพระวิหารก็คือร่วมประเวณีกับคนเหล่านั้นฮะ และความบาปนี้ครับติดตัวอิสราเอลมาจากคำแนะนำของบาลาอัมนั่นเองฮะ ท่านที่รักครับ และบาลาอัมนะครับ กำลังถูกเปรียบเทียบกับคริสเตียน ที่เมืองเปอร์กามัม เมืองเปอร์กามัมกำลังหลงเชื่อบาลาอัม บาลาอัมผู้นี้ นะครับเขาแนะนำคริสเตียนว่าเอ้ยนมัสการซีซ่าไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเดือดร้อนจะไปไหนมาไหนก็ลำบากทางการก็จับตามองอยู่เอาเถอะ ไม่เป็นไร นะหลับหูหลับตาไหว้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกพระเจ้ารู้ บาลาอัมกำลังทำสิ่งนี้ครับ ให้คริสเตียนในเมืองเปอร์กามัม ทำไมฮะปานีปานอมกับการกราบไหว้รูปเคารพ ให้ดำเนินชีวิตที่ไร้ศีลธรรม บอกให้เขาปณีประนอมกับกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพื่อเขาจะรอดจากการถูกข่มเหงครับ ดังนั้น บาลาอัมนะครับในบริบทตอนนี้จึงเป็นเหมือนคนที่สนับสนุนให้คริสเตียนปานีประนอมกับความบาปปานีประนอมกับคนนอกศาสนาและมีส่วนร่วมกับรูปเคารพที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรพระเจ้าครับ ในข้อสิบสี่ครับมีอยู่สองเรื่องที่ถูกยกมาครับ เป็นผลจากการที่พวกเขาเชื่อคำสอนของบาลาอัมหรือครูสอนเท็จที่เขา สอนให้ปราณีประนอมกับ นะกฎเกณฑ์ที่ผิดศีลธรรมของพระเจ้านะครับก็คือทำไมฮะ กินของกราบไหว้รูปเคารพล่วงประเวณีครับ การกินของกราบไหว้รูปเคารพ นะครับในพันธสัญญาเดิมนั้นถือว่าเป็นความแพร่สยาครับเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรพระเจ้านะครับเป็นเหมือนการล่วงประเวณี ดังนั้นครับ การที่เอาของที่บูชารูปเคารพแล้วไปกินหรือไปเลี้ยงเพื่อน เป็นเจตนา ที่จะล่วงประเวณีทางใจนะครับต่อพระเจ้า พี่น้องครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าพูดถึงการล่วงประเวณีจริงๆเนี่ยนะครับเอากายของตัวเองไปร่วมประเวณีกับหญิงแพทย์สยา พี่น้องครับในสังคมของคนโรมันคนกรีกเนี่ยการทำแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนโรมันคนกรีกนะครับ แต่คนที่เป็นคริสเตียน นะโดยเฉพาะคนเป็นคริสเตียนและมีมีรากจากยิวมาเนี่ยเขาจะสตริกมากครับเรื่องของการล่วงประเวณีเขาจะไม่ล่วงประเวณีครับ แต่ถ้าเขาเชื่อคำสอนของบาลาอัมคำสอนให้ปราณีประนอมกับการกราบไหว้รูปเคารพปราณีประนอมกับการล่วงประเวณีเขาอาจจะไปหลับนอนกับหญิงเหล่านั้นจริงๆก็ได้ครับ พี่น้องครับต่อมาฮะ อีกเรื่องนึงครับเรื่องพวกนิโคลานิยมครับ เป็นคำสอนที่ทำให้ พวกเขาไปคบกับคนนอกศาสนาครับไปคบกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไปพบกับคนที่ล่วงประเวณีนะครับคน ที่กราบไหว้รูปเคารพอะไรแบบนั้นนะฮะ ดังนั้น เมื่อมีคำชื่นชมแล้วคำตำหนิแล้ว นะครับพระองค์เจ้าทรงทรงตักเตือนครับ แนวทางที่พวกเขา ทำก็คือต้องกลับใจใหม่ครับ ต้องกลับใจใหม่ไม่เช่นนั้นพระองค์จะทรงทำสงครามกับพวกเขาด้วย ดาบที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นก็คือพระวจนะของพระองค์ พระวจนะพระองค์นั้นมีทั้งคำปลอบประโลมให้กำลังเรา และ พระวจนะของพระองค์นั้นพิพากษาเราด้วยครับและการพิพากษาโทษของพระองค์นั้นที่พูดถึงว่าเราจะรีบมาหาเจ้า ครั้งนี้นะครับ คนที่อ่านในลักษณะอดีตนิยมบอกว่านี่ไงพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเร็วๆนี้แหละ ครับ แต่ว่าในปัจจุบันเราก็รู้ว่าความหมายของบริบทนี้ของคำคำนี้ พระเยซูคริสต์ยังไม่เสด็จมาใช่ไหมครับ ไม่ได้หมายถึงการเสด็จมาครั้งที่สองแล้วพระองค์จะลงโทษพวกเขา แต่เป็นการที่บอกว่าพระองค์จะสามารถลงโทษพวกเขา และพระองค์จะทรงลงโทษคริสตจักรของพระองค์ครับการพิพากษาจะมาที่คริสตจักรของพระองค์ดังนั้น คนที่ต่อต้านคำสอนนิโคลานิยมคนที่ยังสัตย์ซื่อยึดมั่นนามของพระองค์ไว้นะครับพระองค์ก็ยังทรงพิทักษ์รักษาเขาไว้ต่อไปครับต่อมาฮะคำสัญญาครับ พระองค์ทรงให้คำสัญญาแก่ผู้ที่มีชัยชนะครับ พระองค์ทรงบอกว่าผู้ที่ชนะจะได้มานาที่ซ่อนอยู่ พี่น้องครับมานาที่ซ่อนอยู่นี้มานาคือสิ่งที่พระเจ้าให้เป็นอาหารพิเศษในยามเช้าเวลาที่เขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมครับแล้วโถมานานี้ก็ถูกเก็บซ่อนไว้ในหีบพันธสัญญา ดังนั้นเราอาจจะตีความหมายได้ว่าเป็นสิ่งพิเศษครับที่พวกเขาถูกซ่อนเก็บไว้เพื่อพระเจ้าครับ ท่านที่รักครับแล้วหินขาวล่ะครับคืออะไรฮะบอกว่าพระองค์จะมอบมานาที่ซ่อนอยู่ให้แก่ผู้ชนะและมอบหินขาวแก่พวกเขาด้วยและหินนั้นจะมีชื่อใหม่จารึกไว้ไม่มีใครรู้เลยครับนอกจากผู้ที่รับ ท่านที่รัก พระเจ้าพระองค์ทรงสลักชื่อของเขาครับไว้ที่หินขาวฮะ ดังนั้นหินขาวนี้เป็นสัญลักษณ์ของการ มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะดังนั้นรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลพิเศษที่พระเจ้าทรงมอบให้เราไม่รู้ครับรางวัลพิเศษนี้คืออะไรแต่มีให้สำหรับผู้ที่ยืนหยัดยึดพระนามพระองค์ไว้ให้มั่นครับไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามต่อกฎเกณฑ์ของโลกนี้ไม่ยอมไปกราบไหว้รูปเคารพไม่ยอมไปกินของไหว้ไม่ยอมล่วงประเวณี ยึดมั่นอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าและนี่ครับสิ่งที่เขาสมควรได้รับ คือมานาที่ซ่อนอยู่เขาจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้านะครับเป็นการเฉพาะ และ เขาจะได้รับ หินขาวที่สลักชื่อเขาเป็นรางวัลนั่นหมายถึงสิทธิพิเศษรางวัลพิเศษที่ให้กับเขาครับพี่น้องครับรางวัลพิเศษนี้หมายถึงอะไรครับเราอาจจะว่าหมายถึงสิทธิพิเศษในการเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ไหมฮะ ก็เป็นได้ครับ สิทธิพิเศษนี้มีสำหรับคนที่ยืนหยัดและยึดพระนามของพระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่น เราทุกคนเหมือนกันครับวันนี้ นะครับท่ามกลางกระแสของโลก รอบๆข้างกายเรามีรูปเคารพมากมายครับทั้งรูปเคารพที่เป็นรูปอิฐหินปูนปั้นและรูปเคารพที่เป็นความมั่งคั่งและสิ่งที่ยั่วเย้าในโลกนี้ เราจะยืนหยัดมั่นคง ต่อสิ่งยั่วเย้าเหล่านั้นหรือรูปเคารพเหล่านั้นได้ไหมครับ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งบอกมาล่อลวงเราบอกไม่เป็นไรหรอกวันอาทิตย์ไม่ต้องไปโบสถ์นะวันอาทิตย์อยู่ ที่นี่ก็ได้อยู่กับบ้านก็ได้นมัสการพระเจ้าออนไลน์ก็ได้ นะโอ้ยวันอาทิตย์นะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ว่างแล้วค่อยไปโบสถ์นะเรานมัสการวันไหนก็ได้ นะครับคำสอนเหล่านี้กำลังทำให้เราประนีประนอมกับอะไรครับกระแสของโลก และสิ่งนี้ครับไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ดังนั้นครับพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์อยู่ในเราเชื่อวางใจในพระองค์เราจำเป็นต้องมีความร้อนรนครับเดี๋ยวเราดูครับในคริสตจักรต่อไปที่พระองค์ทรงบอกไว้ครับความร้อนรนคือสิ่งสำคัญของชีวิตคริสเตียน ถ้าเราอยู่แบบไปวันๆและไม่สนใจอะไรเลยในความที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนเป็นประชากรของพระองค์นะครับ พี่น้องครับเราลำบากครับ รางวัลที่พระเจ้าสัญญาว่าจะมอบให้กับเรามานาที่ซ่อนอยู่หรือหินขาวที่สลักชื่อเรานั้น เราจะไม่ได้รับครับและการที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า หินใหม่ที่จารึกชื่อเรานั้นไม่มีใครรู้เลยนอกจากผู้ที่ได้รับ ถูกต้องแล้วครับเพราะว่า พระคุณความรอดที่พระเจ้าทรงประทานให้ตั๋วที่เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้านั้นไม่มีใครมองเห็นครับนอกจากเราครับ พี่น้องครับ เราอาจจะพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราก็ได้ครับ ที่พระองค์ทรงเป็นเครื่องยืนยันรับรองว่าเราทั้งหลายเป็นผู้รับมรดกครับคือชีวิตนิรันดร์ และชีวิตนิรันดร์นี้เราจะอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ชั่วนิรันดร์ เอาละครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของคริสตจักรเปอร์กามัมครับ และวันพรุ่งนี้ครับเราพบกันใหม่ครับ